อันดับแรกเลยก็รู้ตามของเดิมเจ้าของก่อน ของเดิมที่อยู่ใกล้ที่สุด พอรู้แน่นอนว่าอยู่ได้แค่นี้มาตรฐานแล้วมีความ เข้าใจว่าไอ้ตรงนี้เข้าใจชัดเจนดีแล้วต่อไปมันก็พัฒนาขึ้นสูงกว่าเดิมแค่นั้นนะ มีอย่างเดียวมีไปต่อยอดของเดิมหมดทุกคนนะ คนเคยทำสมถะมาก็สงบตามฐานะที่เจ้าของเคยทำได้แค่ไหนก็จะได้แค่นั้น คนเคยได้ปัญญามารู้อะไรได้ แค่ไหนมัน ก็รู้ได้ตามนั้น แต่พระโสดาบันจริงมันก็ไม่มีปัญญาอะไรมาหรอก บางคนก็ได้เพราะศรัทธาไม่รู้เรื่องอะไรก็มี บางคนก็รู้มากนึกว่าได้แล้วก็ยังไม่ได้ก็มี ไม่แน่นอนเลย เกณฑ์มัดเกณฑ์วัดว่าได้ไม่ได้แต่ที่แน่ๆคือ ถ้าเชื่อมั่นในธรรม ว่ามันมีทางที่จะไปออกจากทุกข์ได้ ท่านก็ถือว่าจ่อที่จะเข้าไปสู่ทาง อริยมรรคแล้ว สัมมาทิฏฐินั่นแหละเกิดขึ้นแล้วก็ไป
แต่เขาก็ได้ข้อมูลถูกบ้างผิดบ้างมันก็ ไม่มีผลนะ ใน YouTube เนี่ย มันก็มีนะข้อมูลผิดข้อมูลถูก
ไอ้ที่ผิดมันก็จะไม่เข้ากันหมายถึงว่าไม่เข้ากับไอ้ที่เขาเป็นอยู่ที่มันถูกต้อง เขา
อ๋อ
จะไม่สนใจ มันก็จะข้าม
มันจะกรองของมันไปเองใช่ไหม
โดยธรรมชาติมันจะข้ามไป ถ้ายังสงสัยอยู่มันก็ต้องหาทางชำระ แต่ถ้าไม่สงสัยหรือก็ไม่มีความแตกต่างจากสิ่งที่เจ้าของรู้แล้วก็แสดงว่าเข้ากัน มีแค่นั้นเอง
อืม
แต่ถ้าดูไม่ละเอียดก็ อะไรที่มัน ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เข้ากันก็คิดว่าเข้ากันก็มีเพราะดูไม่ละเอียดแต่ถ้ามีคนไปชี้ให้ดูเนี่ยมันต่างกันอย่างนี้ มันต่างกันอย่างนี้ให้ดูอย่างนี้ปุ๊บพอเริ่มสังเกตเห็นก็จะเห็นว่าโอ้อันนี้มันไม่เหมือนกันนะ เหมือนเมื่อวานดูคลิปเรื่องเขาเลี้ยงแมงดานา อีกคนตาคนนี้แกเลี้ยงที่แรกแกก็ไม่รู้ว่าตัวผู้กับตัวเมียเนี่ยมันต่างกันยังไง แกก็ไปถามคนแก่คนอะไรคนที่คิดว่ารู้ แต่ละคนก็พูดไปตามที่เจ้าของคิดว่ามันน่าจะใช่ ครับบางทีก็ว่าเป็นตัวเล็ก เป็นตัวเมียตัวโตเป็นตัวผู้บ้างบางคนก็ว่าตัวโตเป็นตัวเมียตัวเล็กตัวผู้อะไรบ้าง ตัวยาวบ้างตัวสั้นบ้างอะไร แกก็ไปดูมันก็จริงบ้างไม่จริงบ้าง จนกว่าจะไปเจอผู้รู้จริงไปเจอคนที่รู้จริงเขาก็บอกก็ดูที่ก้นมันนั่นแหละนะ มันก็จะมีอวัยวะเพศต่างกันอยู่ ตัวผู้ก็คือแต่เป็นแบบนี้ตัวเมียก็เป็นแบบนี้เขาก็บอกแกก็นั่นแหละ แต่ถ้าดูแบบรวมๆแมงดาก็เหมือนกันหมดเลยนะใช่ไหมอย่างคนทั่วไปจับมาเนี่ย แมงดานาเนี่ยเราดูไม่ออกหรอกว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย แต่ถ้ามันมีไข่อยู่ก็รู้ว่าเป็นตัวเมีย แต่ก็ไม่แน่บางทีตัวผู้มันก็แบกไข่แทนตัวเมียนะ บางพันธุ์เนี่ยตัวเมียไปออกไข่ใส่หลังตัวผู้นะ นั่นแหละ รายละเอียดของหลักธรรมก็เหมือนกันแต่ฟังข้อมูลพอคร่าวๆมา ครูบาอาจารย์อื่นบางทีเขาก็ไม่ได้เข้าใจละเอียดหรือไม่อยากจะพูดละเอียด หรือเขารู้มาแค่นั้นก็พูดตามนั้น ใช่ แค่เรื่องสักกายทิฏฐิเนี่ย ยังอธิบาย ให้มันชัดเจนถูกต้อง แบบทั่วถึงได้ ไม่เหมือนกันเลย บางวัดบางอาจารย์เขาก็บอกว่าสักกายทิฏฐิก็คือความยึดถือในกายเนี่ยมันมีคำว่ากายเห็นไหม ความจริงมันก็ไม่ใช่นะโดยความหมายจริงที่แท้จริง มันเป็นแปลว่าหมู่นะกายะเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าร่างกายแต่ก็รวมร่างกายในนั้น แต่คนที่ไม่ได้ศึกษาด้านนี้หรือศึกษาแล้วไม่เชื่อก็จะบอกว่าไม่ต้องไปเชื่อตำราเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่า เจ้าของ คิดว่ารู้แล้วตำราท่านอธิบายไปอย่างนั้นแหละเลยไป แต่งไปคนเขียนตำราไม่รู้เรื่องหรอกนะ ทั้งที่ความจริงตำราก็ เป็นคำสอน สืบทอดมาจากพระอรหันต์นี่พระพุทธเจ้า คนไม่ได้ศึกษากลัวจะเสียฟอร์มเสียหน้าเพราะเจ้าของไม่รู้หรือว่ารู้ไม่ถูกก็ปฏิเสธไป คนก็ไปฟังตามหลังเยอะแยะ บางคนก็พูดง่ายๆเป็นโสดาบันง่ายๆแบบนี้แบบนี้ มีหมดแหละที่สูตรที่ท่านบอกไว้ง่ายๆก็มีสูตรที่ท่านบอกว่ายากนักหนาก็มี ไม่มีคำอุปมาไหนที่ไม่ได้ใช้อ่ะในธรรม เหมือนที่พูดเมื่อคืน แต่คนศึกษาไม่ทั่วก็อย่างนั้น
ลงได้ไหมถ้าพูดถึงว่าไปถูกทางแล้วยังจะต้องจะกลับไปหลงแบบนั้นอีกได้ไหม
ได้โธ่
แม้แต่ไปถูกทางแล้วเนี่ยนะเอ้ยอย่าง ถ้าโสดาบันไปแล้วอย่างเงี้ยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นโสดาบันจริงๆก็จะไม่ขยันขนาดนั้น
อ๋อ
ก็สอนตามธรรมดาไม่กระตือรือร้นที่จะสอน
อืม อืม
แต่ก็ไม่ปล่อยโอกาสหมายถึงว่าถ้าคิดว่ามีคนพอจะได้ประโยชน์ก็จะสอน
เออเออ
ก็จะอยู่ตามนั้นแต่ว่าไอ้ความขยันความขี้เกียจของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันนะ
เออ
ก็พระอรหันต์ด้วยกันนะก็ยังไม่เท่ากันบางองค์ก็ขยันพูดบางองค์ก็ไม่ขยัน ก็อยู่กับบุคลิก ก็อยู่กับกรรมของท่านนั่นแหละ บางคนมีกรรมที่จะต้องพูดมากก็ต้องพูด มีกรรมที่จะพูดน้อยก็ไม่พูดมาก โดยความเป็นจริงแล้วมันไม่กระตือรือร้นอะไรขยัน เลยเถิดหรอกพระที่นะ แต่คนที่ว่ามาเจอกันใหม่ๆบางทีเนี่ยอยากจะพูดอะไรนี่ก็คือมีความภูมิใจ ดีใจที่เจ้าของเห็นรู้อะไรมามันก็อยากแสดงออก ให้ฟัง ว่าจะเป็นยังไง บ้างผู้ที่รู้นะ ผู้ที่รู้กว่าตนหรือว่าผู้ที่รู้พอๆกับตนนี่จะ มีปฏิกิริยาอะไรยังไงบ้าง
อันนั้นเล่าอาการแต่ว่าที่ว่าบอกสอนเนี่ย
นั่นแหละ
บอกสอนนี่คนละช็อตนะ
ก็คนที่สอนด้วยการที่จะโชว์ของเจ้าของก็มี
อืม
แล้วก็ส่วนมากด้วย พูดว่าสอนเขาแต่จริงๆคือจะอวดเขานั่นแหละ
อืม
สอนก็คืออะไรก็คืออวดนั่นแหละ อวดความรู้นั่นแหละบอกให้เขารู้นั่นแหละ ก็ที่เขาสอนกันใน YouTube ในอะไรต่างๆใน Facebook เนี่ย สอนบางคนนั่งสมาธิไปเห็นความสงบครั้งเดียวพูดให้เขาฟังอยู่นั่นน่ะ บางคนสงบแวบเดียวไม่กี่วินาทีนั่นน่ะก็ยังไปพูดแล้วพูดอีกอยู่นั่นน่ะ ซึ่งมันก็มีอย่างนั้นเยอะบางคนไม่ได้เคยเป็นเลยแค่ว่าอ่านแล้วก็คิดออกแล้วเข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้ก็พูดอยู่นั่นแหละ คนมันมีน้อยก็คืออย่างนั้นเหมือนคนที่ไม่มีสมบัติอะไรนะ มีเงินไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ได้คันหนึ่งก็ไปพูดโม้อยู่นั่นอวดเพื่อนอยู่นั่นมันก็มีเขาก็อวดในฐานะของสังคมเขานั่น บางทีคือไปอวดคนที่มีมากกว่าเนี่ยเขาก็ ไม่รู้จะไป อวดตามทำไมอย่างเงี้ยใช่ไหม มันมี ขยันผิดวิสัยนี่ก็ไม่เป็นธรรมอยู่แล้วแหละ น้อยมากที่จะขยัน ไม่มีนะไม่มีองค์ไหนที่เคยขยัน แม้กระทั่งพระสารีบุตรที่ท่านต้องเทศตลอดท่านก็ขี้เกียจ ท่านก็ไม่ขยันนะท่านแบบ จำเป็นจริงๆนะท่านถึงพูด แต่ถ้าพูดก็ต้องพูดให้ถึงที่ท่านนั้น อย่างองค์ที่ขี้เกียจที่สุดแล้วก็พูดตลอดว่าไม่อยากสอนใครก็ พระมหากัสสปะนี่นะ องค์นี้คือแน่เลยพูดน้อยมาก ท่านก็บอกเขาคือถ้าท่านไปพูดแล้วมีคนไม่ตั้งใจฟังท่านเลิกเลย ท่านยังไม่พูดอีกเลย เพราะถือว่าของ มีค่ามีสาระประโยชน์แล้วมันไม่ใส่ใจเนี่ยเรื่องอะไรจะไปเหมือนกับว่าจะไปง้อมึงทำไมนะ คือไม่ได้อยากให้เขามารับรองยอมรับอะไรด้วย มึงอยากได้ประโยชน์มันก็น้อมรับเอาด้วยดีไปตามนั้น ไม่ใช่ว่ากระตือรือร้นที่จะให้เขาเห็นว่าเจ้าของมีความรู้มีคุณค่ามีคุณประโยชน์ต่อเขามันไม่ใช่ และผู้ที่รู้จริงท่านก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ผู้ที่รู้ครึ่งกลางๆก็อยากจะเสนอหน้าอยากจะสอนให้เขาเห็นว่าเจ้าของรู้แล้วจะมีมาก พวกโค้ชนะเห็นไหม โค้ชไลฟ์โค้ชอะไรต่างๆพยายามจะไปสอนคนใช้ชีวิต อย่างโน้นอย่างนี้ แต่ถ้ามันรวยแล้วมันไม่สอนหรอก <laughs> ไม่ทำ แต่พอได้บ้างนิดๆหน่อยๆคิดว่าจะได้มากกว่านั้นพยายามไปหาสอน ให้เขาเชื่อให้เขาเงินให้เจ้าของ คนอยากพูดก็มีแค่นั้นเหตุที่จะให้พูด
ในเรื่องเรื่องหนึ่งสมมติ ในเรื่องเรื่องหนึ่ง เรามองว่ามุมหนึ่งผู้มองมุมหนึ่งอ้อก็มองมุมหนึ่งเราก็มองเห็นว่าแต่ละคนก็มองไม่เห็น แล้วทีนี้เราก็ไม่สามารถให้น้ำหนักได้ว่าตกลงว่าเราจะให้น้ำหนักไปที่ไหน เราก็ประเมินไว้ก่อนว่าเราควรจะอ้างอิงไปที่หลักการไว้ก่อน ว่าเนี่ยถ้าเทียบกับสูตรเนี่ยมันจะต้องเป็นประมาณนี้ในสูตรนั้นต้อง ควรให้น้ำหนักไปที่หลักการไว้ก่อนใช่ไหมในกรณีที่เราไม่ได้บทสรุป
ถ้ามีหลักการมาเทียบก็ให้น้ำหนักไปที่หลักการ ถ้าไม่มีก็น้ำหนักไปตามสถานการณ์นั่นแหละ ก็คือมีความจำเป็น
น้ำหนักไปที่ประโยชน์
มีความ ใช่มีความจำเป็นว่าตรงนี้สำคัญตรงนี้จำเป็นตรงนี้เป็นประโยชน์มากกว่าเท่าที่เห็น
มากน้อย อืม
ว่าเป็นประโยชน์และมีโทษน้อยที่สุด
ให้มีโทษน้อยที่สุด
ถ้าไม่เห็นว่า
อืม
ไม่รู้ว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์แต่ให้เห็นว่าตรงนี้มีโทษหรือเปล่า ถ้าเห็นว่ามีโทษอันนี้โทษมากสุดมีความเสียหายมากสุดก็เลี่ยงให้มันเหลือความเสียหาย น้อยที่สุด ก็หลักกาลามสูตรเนี่ยหลักนี้แหละ ให้ดูว่าถ้าทำตามนี้แล้วจะเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษ ถ้าไม่เห็นว่ามันมีประโยชน์ตรงไหนก็ดูว่ามันเห็นว่าเป็นโทษหรือเปล่า บางอย่างเราอาจจะไม่เห็นประโยชน์ตอนนั้นแต่ เราอาจจะเห็นโทษมันได้ แต่ในบางเรื่องสิ่งที่เป็นหลักการที่มันชัดเจนแน่นอนเราไม่เห็นโทษด้วยเราไม่เห็นประโยชน์ด้วยเราก็ฟังไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ยังใช้ไม่เป็นก็เอาไว้ก่อน เพราะว่าตัวเองไม่มีความสามารถที่จะใช้ ซึ่งมันก็เยอะนะอย่างของอะไรต่างเนี่ย สินค้าบางอย่างเครื่องมือบางอย่างเราใช้ยังไม่เป็นเลยซื้อมา คิดว่าเดี๋ยวเผื่อได้ใช้ เวลาใช้เป็นมันก็เป็นประโยชน์บางอย่างเขาไม่ได้ใช้เลยสุดท้ายก็ให้คนอื่นไป ก็ได้ตัวเองใช้ไม่ได้ก็รู้แล้วว่าใช้ไม่ได้ ก็เยอะแยะไงที่ว่าศึกษาหลักธรรมมาบางเรื่องศึกษามาแล้วไม่ได้ใช้อะไรเลย
อืม
ไม่ได้ใช้กับเจ้าของเลย
อืม
แม้กระทั่งผลที่มันปรากฏขึ้นมาจากการปฏิบัติก็เหมือนกันบางอย่างก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยก็รู้ไปก็แล้วไปแค่นั้น
อืม
บางคนมันรู้นิดหน่อยมันเอาไปพยายามไปเอาไปใช้ประโยชน์ ได้มากที่สุด เอาไปหาประโยชน์มัน เหมือนคนฉลาดในการเล่าเรื่องอะไรบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องมันก็เล่าให้คนหน้า ให้คนฟังให้คนติดตามได้ ธรรมะก็เหมือนกัน บางทีมันก็ไม่ใช่เป็นของมีสาระอะไรแต่ว่าเขามองให้เห็นสาระในนั้น มันก็ได้ก็เป็นประโยชน์ แต่ก็อย่างที่ แต่จัดลำดับไป ประโยชน์ จะมองประโยชน์กับอะไรอันนี้
อืม
ประโยชน์ส่วนตน ประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์ซึ่งที่สุดประโยชน์สูงสุด ประโยชน์แท้จริงหรือว่าประโยชน์แบบตามที่เขานิยมกัน
อืม อืม
มันคนละอย่างนะ ประโยชน์โดยแท้จริงก็อย่างหนึ่งซึ่งคนจะนิยมไม่นิยมไม่เกี่ยว เหมือนตีกอล์ฟมันเลย ลูกไกลๆก็หวดแรงๆหน่อย <laughs> ลูกใกล้ก็เขียว
อืม
แล้วถามว่าคนตีกอล์ฟเนี่ยมันตีพอดีตลอดไหมไม่มีทางพอดีหรอก บางทีก็ได้ใช่ไหมไม้เดียวลงเลยบางทีก็ลงใกล้ๆบางทีก็เลย บางทีก็พลาดไปลงหลุมทรายอะไร
อืม
จนกว่าจะชำนาญ การตัดสิน นี่แหละสัมมากัมมันตะไอ้สัมมาสังกัปปะ การให้น้ำหนักการตัดสินใจตรงนี้ สัมมาสังกัปปะถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิประกอบ มันจะเป็นสัมมาสังกัปปะได้ไงมันก็เป็นไม่ได้ จะตัดสินได้ดีก็ต้องมีมาตรฐาน สิ่งที่จะมาใช้เทียบเคียง ทีนี้สิ่งที่มาใช้เทียบเคียงมันไม่มีมาตรฐาน พอไม่พอไม่ละเอียดพอ ก็แน่นอนอยู่แล้ว ไม่เด็ด ไม่ชัดเจนอยู่แล้ว ท่านเลยให้ฟังมากแต่ก็ต้องรู้ตัวเองมันยากอยู่แค่นั้นแหละ ตัดสินไม่ได้ก็ไม่ต้องไปตัดสินนะ บางอย่างก็ หมายถึงว่าให้น้ำหนักถูกผิดอะไรโดยละเอียดไม่ได้ก็เอาตามนั้นก่อน ว่าไปก่อน เอาอย่างนี้ไปก่อน ซึ่งมันก็มีเยอะ ที่ต้องทำแบบนั้นเอาเข้าจริงก็ทุกเรื่องแหละทำไปก่อน รู้ผลดีผลเสียตามหลังไป แต่ถ้ารู้ก่อน ถึงตัดสินใจอย่างถูกต้องมันก็มีเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วเรื่องหยาบๆใช่
ถ้าผมยังให้น้ำหนักไม่ได้ผมจะเฉยๆฟังรู้แล้วก็เฉยๆนี่ นู่นก็ได้นี่ก็ได้ มึนเว้ยปล่อยแม่งไว้
อันนี้ไม่ต้องไปขัดแย้งใครถือว่าดีแล้ว ถ้าทำได้ เข้าใจ ทำปฏิบัติตามได้เข้าใจได้ตัดสินใจได้ มันก็ถูกต้องเรื่อยแล้วก็สบายไปเรื่อย คราวนี้ก็อย่ามีปัญหาผิดพลาดอะไรยังไงมามันก็แก้ไขได้เพราะว่า รู้อยู่แล้วถ้าพลาดด้านนี้ก็แสดงว่าเป็น แบบนี้แล้วก็แก้ไขแบบนี้พลาดแบบนี้แล้วก็เป็นแบบนี้ก็แก้แบบนี้ ก็ทุกอย่างก็แก้ไข ชีวิตก็คือการแก้ไขอยู่แล้วแก้ไปเรื่อยๆปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนกว่าไม่ต้องปรับอะไรซึ่งก็ไม่มี สิ่งที่ไม่ต้องปรับปรุงอะไรเลยไม่มีมีแต่นิพพานนะไม่ได้ปรับอะไร โดยธรรมดาใช้ชีวิตก็ต้องปรับอยู่ด้วย กินอาหารก็ต้องปรับรสปรับเปลี่ยนขนาดเปลี่ยน ปริมาณอยู่เรื่อย เปลี่ยนประเภทอะไรอยู่เรื่อย เคยกินอิ่มเท่านี้บางวันมันก็อิ่มอยู่แล้วมันก็กินมากกว่านั้นไม่ได้น้อยลง บางวันมันก็หิวก็มากขึ้น บางวันมันก็เหนื่อยบางวันมันก็มีแรงดีอยู่นะ บางวันของเก่ายังย่อยไม่หมดมันก็ต้องกินน้อยลง เหมือนกันเลยเรื่องในใจก็เหมือนกันบางทีคิดมาก คิดรอบด้านหมดบางทีช่างหัวมันคิดมากก็ไม่ได้เลยคิดไปคิดมาก็ ยิ่งวุ่นวายยิ่งตัดสินอะไรไม่ได้ ก็ปล่อยไป ทำอย่างอื่นไปก่อน ต้องออกได้ตลอด ออกไป ไปเรื่อยๆถึงจะถูก ออกจากปัญหาไปเรื่อยเข้าผ่านปัญหาออกจากปัญหาไปเรื่อย แล้วก็ฝึกทำเป็นระยะระยะไปบางทีก็ฝึกทดลอง ดูให้มันเห็นว่าเป็น สักแต่ว่าไปเห็นก็สักแต่ว่าเห็นไป สัตว์ก็สักแต่ว่าสัตว์ธรรมชาติเป็นความหลงเป็นกลไกของ
อย่างยุ้ยเนี่ยผมก็มองดูว่าโอ้เขาก็เห็นในรายละเอียดที่เยอะ เห็นอยู่ ผมจะให้ความสำคัญกับคำว่าเห็นนี่แบบ คำว่าเห็นนี่แหละที่มันตัว รายละเอียดนี่แหละยิ่งมันยิ่งลึกยิ่งลึกยิ่งละเอียดลึกเข้าไปเรื่อยเลย
ก็ทำต่อเนื่องมา
ก็ทำมานานจนเห็นจน
นาน แล้วก็ทำแล้วก็มีผลสืบต่อมา ก็เห็นมาอย่างนั้น
แต่ก็9 ปีนี่ก็นาน ถ้าได้ปริยัติเร็วหรือว่ามันเป็นกรรมของนั้นหรือว่า
ใช่
บางคนเขาก็ต้องปฏิบัติกันอย่างนั้นขนาดนั้นถึงจะ
ใช่โอ้ยบางคนทำนานกว่านี้ได้ไม่ได้อย่างนี้ก็มี
อืม
บางทีได้ปริยัติมากก็ยิ่งไม่ก้าวหน้าเลยก็มี เป็นเครื่องขัดขวางเลยก็มี เอาไปใช้ไม่ได้ ไม่ถูกจังหวะ ไม่ใช่ว่าได้รู้มากแล้วมันจะเจริญเร็ว
อืม
รู้มากแล้วก็รุงรังไปไม่ได้ก็มี บางคนเขาไม่รู้อะไรนั่นแหละถึงปฏิบัติได้ก็มี เคยโพสต์เรื่องนี้อยู่ลงไปในกลุ่มนี่มีคนมาแย้งอยู่ขี้เกียจอธิบายกับมัน บอกว่าโอ้ยตำราว่าอย่างนั้นแต่ความจริงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกนะ
อืม
เขาบอกเอาความจริงไม่เป็นตำรามันแสดงว่าตำรานั้นไม่เป็นจริงสิเขาบอกใช่ตำราไม่เป็นจริงหรอก <laughs> ก็เกี่ยวแล้วแต่ แทนที่จะยอมรับว่า ตำรานี้มันมาจากเรื่องจริงที่ท่านผู้รู้ท่านแสดงไว้ ไม่เขาบอกว่าไม่มีไม่ใช่ผู้รู้ต้องไม่อยู่ในตำรา เรื่องการปฏิบัตินี่แหละบอกว่า ไม่ต้องทำสมถะก่อนก็ได้บางคนก็ ฝึกไปเลยวิปัสสนาเพราะว่าพื้นฐานสมถะมีอยู่แล้ว อุปนิสัยในทางนั้นมันมีอยู่แล้วหรือบางทีเขาก็ไม่มีอุปนิสัยทางนั้น แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาด้านนั้น
ถ้าเขาสะสมมาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปริยัติก็บรรลุได้เหมือนกัน
นะ
ถ้าเขาสะสมมาใช่ไหม
แต่ว่ามันก็จะมีจุด เนี่ยนะจุดติ่มตัวจุดตายตัวของมันอยู่อย่างนี้นะ
อืม
บางทีก็ไม่รู้จะไปยังไงทำแบบไหนนะมันก็ไปไม่ได้ ถ้ามีผู้มาพูดแต่สิ่งที่เจ้าของยังไม่รู้มันก็ไปกระตุ้นให้ เหมือนกับว่าคนนั้นทีแรกก็ว่าอยู่ดีสบายดีแล้วทีนี้ก็สงบได้สติอะไรก็ได้ ปัญญาก็ทำงานตลอดแล้วเหมือนไม่มีเรื่องอะไรมาให้พิจารณาไม่เห็นอะไรเลย ก็เหนียแหละเพราะว่าไอ้สิ่งที่เห็นแล้วเข้าใจแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะมาเป็นความสงสัยอีก แต่พอไปพูดกับคนที่เห็นละเอียดกว่าประณีตกว่า มีข้อมูล ใหญ่กว่ากว้างขวางกว่า ไปพูดแล้วเข้าใจก็เห็นช่องทางแล้วโอ้จะต้องดูแบบนี้ต่อต้องเห็นแบบนี้ต่อ
อืมแล้วก็ก้าวหน้าไป
มันก็ไป มันจะเห็นละเอียดไปเรื่อยๆ ทีนี้ผู้พูด เห็นความละเอียด ตามลำดับเห็นความต่างแล้วนะ มันก็เลยต้องพูด ตามระดับของคนที่รู้ได้แค่ไหน ขึ้นมาลอยๆเลยนี่ไม่ได้ยาก ได้ก็ได้ระดับหนึ่งขึ้นมาเพื่อไปวัดดูว่ามันอยู่ในเขตไหนกับคนเนี้ย เอาชี้ให้ดูตัวนี้มันเห็นอะไรบ้าง เห็นสิ่งเดียวกันนั่นแหละเห็นในระดับหนึ่งก็แสดงว่ารู้อยู่ระดับหนึ่งเห็นในระดับสองก็รู้ระดับสองไป เห็นในระดับต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานก็แสดงว่าเอาไม่ได้รู้อะไรในมุมนี้ในด้านนี้
อืม
ในระดับนี้ ก็ต้องพูด อย่างเชิงหาไปอีก หรือไม่ก็ฟังมันพูดมันจะรู้อะไรได้บ้างนะ ท่านถึงบอกปัญญารู้ด้วยการสนทนา แต่สมาธินี่ไม่รู้จากการสนทนาหรอก
อืม
แต่ก็อาจจะสังเกตได้ รู้จากการแสดงออกจากการ รับรู้อารมณ์อะไรต่างๆสมาธิมันก็รู้ได้ คนที่มีสมาธิไม่ดี ไม่มั่นคง มันก็กระทบอะไรได้ง่าย บางคนก็ทำท่าดีเหมือนเรียบร้อย พอมีเรื่องขัดใจก็ออกอาการเลย หรือมีเรื่องที่เจ้าของชอบใจที่คิดว่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ออกอาการเนี่ยก็คือจะไม่มีละสมาธิละ มีไม่จริงไม่มั่นคง พวกนี้ก็จะเห็นมาเยอะ บางพวกก็เหมือนว่ามีปัญญาอะไรดีมากพอคุยกับเขาเข้าจริงๆเอารายละเอียดเข้าจริงๆไม่รู้อะไรเลยก็มีมั่วไปว่าก็มี ซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ ในโซเชียลอะไรเยอะประเภทมั่วนะ <laughs> มั่วแบบโอ้โห โคตรมั่วเลย มั่วจนกระทั่งคน เข้าใจดีคนรู้ดีๆแล้วไม่กล้าไปยุ่งกับมันเลย ไม่ใช่ไม่กล้ายุ่งไม่อยากจะยุ่งเลย ไปเหนื่อยเปล่า
ยอมรับว่าเขาเป็นอย่างนี้เขาปฏิบัติมาอย่างนี้ แต่ว่าไอ้ตัวทิฏฐิของผมนี่ก็จะมองว่า เออ
มันก็รู้แค่นั้นแหละ
เขาปฏิบัติได้เว้ยเฮ้ยเขาต้องรู้เขาต้องรู้ปริยัติบ้างสิว่าอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะจะปฏิบัติอย่างเดียวแล้วมันไม่ได้ก็คือทิฏฐิของผมนี่จะมาคุมผุดแรกขึ้นมาแล้วก็นั่งฟังไปเลยการยอมรับนี่มัน
แหละ ใช่
แต่มันไม่ยอมรับไง
มันก็ ใช่มันก็ยาก
มันปรับตัวไม่ มันไม่ยอมไอ้ใจเนี่ยนะมันไม่ยอมรับ
มันก็จะ
ว่าแบบนั้นก็มีแบบนี้ก็มีเนี่ย
มันก็จะเอาสิ่งที่เจ้าของมีอยู่นั่นแหละ
เออเออ
มาเทียบกับเขาว่า
เออใช่
มันรู้ด้านนี้มันก็ไม่รู้ด้านนั้นเหมือนเราอย่างเงี้ย
เออเออนี่แหละไอ้ตัวทิฏฐิตัวนี้แหละ เอามาเทียบ มักจะเอาตัวเองเปรียบเทียบ วัดคนอื่น แสบจริงๆไอ้เนี่ย ก็รู้ทันมันบ้างไม่รู้ทันมันบ้างนะ
เป็นธรรมดา
เกิดอยู่ แต่ก็ยังเห็นแหละ
มันไม่เกิดขึ้นมามันผิดปกติ ยังไงก็ต้องเกิดขึ้น
มันเกิดเป็นปกติเพียงแต่ว่าเราต้องเห็นให้ได้ เหรอเห็นมันเห็นตัวมันให้ได้เห็นให้ชัด
ใช่ ใช่ เห็นได้
ว่ามันขึ้นมาแล้ว
เห็นโทษให้ได้เห็นให้ทันเห็นให้จัดการให้ได้ตามที่ ถูกต้อง รู้ทันไปก่อนรู้โทษ หรือไม่ก็รู้โทษไปก่อนถึงรู้ทันทีหลังก็ได้ ถึงจัดการได้แค่นี้
เห็นปุ๊บเห็นโทษเลย ผุดขึ้นปุ๊บเห็นโทษ ผุดขึ้นเห็นคือยังไงก็ต้องมีคำว่าเห็นก่อน
มันก็เป็นความต่างของคนความชอบใจของคนความเป็นปกติอย่างนี้แหละเป็น ความต่างของสัตว์เลย
มันจะขวางตลอดนะสมมติเราบอกว่าเฮ้ยเรายอมรับ พอเรายอมรับปุ๊บก็กลายเป็นว่า อะไร หายไปแล้ว <laughs> มองหน้าของหายไปเลย เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันขวางอย่างเงี้ย แล้วก็ไปหัวเสียกับมันอ่ะหายแล้วกู แต่ส่วนมากคำเดิมเนี่ยลงไปหัวเสียกับมันเนี่ย หายอีกแล้ว ขวางอีกแล้วขวางอีกแล้วขวางอีกแล้วอยู่งั้น
มันก็ของใครของมันนะ ก็จัดการเองบ้ากันเองหายเองก็หาเองรอเอง บางคนก็ไม่ยอมก็ต้องขุดคุยให้เจอให้ได้ แต่ขุดยังไงก็ไม่เจอเพราะมันหายไปแล้วมันดับไปแล้ว ในขณะนั้น มันยังไงมันก็ไม่เกิดขึ้นมา แต่มันมีเชื้อมากระตุ้นมันเมื่อไหร่มันก็เกิดใหม่ขึ้นมา อยู่เมื่อนั้นแหละ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหมดไปไงไม่หมดหรอก ไม่ <laughs> กลัวเลยว่ากิเลสจะหมด ไม่มีทางหมด ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลบหน้าหมด หลบแค่ไหนก็ต้องมา มันเสนอที่อื่นไม่ได้ที่เสนองานมันที่นี่แหละที่มโน วิญญาณที่ใจนี่จอเดียวนี่แหละเวทีเดียวนี่แหละ
ผม มันแหละประเด็นก็คือผมไม่ยอมรับกิเลสผมผลักดัน
เวทีนี้เขาต้องมาแสดงที่นี่หมดทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้ายแสดงเวทีนี้แหละ แล้วก็ใช้บทเดียวกันนี่แหละละครเดียวกัน ละครชีวิตนี่แหละ ตัวประกอบก็นี่แหละส่วนที่เราเกี่ยวข้องรู้จักกัน
ไม่ ยอมรับว่าเขาทำงานอย่างเงี้ย ทั้งๆที่รู้ว่าเขาทำงานอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ยอมรับอยู่อย่างเงี้ย
ละครแบบละครน้ำเน่ามากนะละครชีวิตคน แบบเน่า บันเทิงก็บันเทิงแบบน้ำเน่า มัวเมางมงาย ต้องรู้อาการพวกนี้ซึ่งอยู่ในจิตเราแต่ละคนมี อยู่แล้ว ฝ่ายที่จะหลงเชื่อโน้มไป เพ้อฝันไปกับฝ่ายที่ต่อต้าน
มันไวนะ <coughs> มันไวอ่ะแล้วถ้าเราตั้งใจว่าจะไม่พูดด้วยอำนาจทิฏฐิ พอพูดไปปุ๊บมันก็พลิกไปขึ้นมาว่าเอาทิฏฐิมาครอบอีกแล้ว
อดไม่ได้หรอก
มันพลิกหน้าไปเรื่อยเลยอ่ะ แม้แต่เราตั้งใจแล้วก็ตามมันไวมากเลย
ตั้งยังไงก็ไม่ได้ ตราบใดที่ว่ายังไม่เป็น มาตรฐาน สติปัญญาอะไรมันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจ มันเกิดจากการฝึกด้วยความชำนาญด้วยประสบการณ์ที่ มันสืบต่อมั่นคงสม่ำเสมอ เจริญขึ้นตามเหตุปัจจัยของมัน ตอนตั้งใจเนี่ยมีกำลังขึ้นมามันก็เกิดขึ้นในขณะนั้นซึ่งไม่ตั้งใจมันก็เกิด ตอนที่ว่ามันเหตุปัจจัยมันพร้อมแล้ว
อืม
ความตั้งใจมันก็เป็นเหตุอันหนึ่ง แต่ว่าความพร้อมมวลของข้อมูลในขณะนั้นในบรรยากาศนั้นก็เป็นเหตุแวดล้อมที่ช่วย ท่านก็ให้เลือกรับรู้ใช่ไหม ให้เลือกอยู่ในที่ที่ควรอยู่เลือกทำในสิ่งที่ควรทำอะไรต่างๆหมดนั่นแหละเกี่ยวข้องกัน แต่ถ้าได้จังหวะปุ๊บแล้วมันก็เกิดเหมือนเราอยู่ที่ที่ไม่มีอะไรวุ่นวาย สมาธิมันก็มีโดยธรรมชาติ สติมันก็มี หรือไม่ก็ความเคยชินอะไรมันก็ผุดขึ้นมา มันชอบคิดเรื่องอะไรมันชอบเป็นห่วงใครตรงไหนมันก็จะผุดขึ้นมาในเวลาอย่างนั้น แต่ได้เคยสังเกตดูก็จะเห็น
สรุปมาที่ความชำนาญ
ทำให้บ่อยทำให้มาก ดูให้บ่อยดูให้มากเห็นให้บ่อยเห็นให้มาก แล้วก็ต่อเนื่องกันให้ได้ คำว่าบ่อยว่ามากในที่นี้ก็นั่นแหละ เอาเกณฑ์อะไรไม่ได้ เกณฑ์แต่ละคนไม่เหมือนกัน
มากใครมากมัน